ไป
มานมไหม
อ่าตูจ้าดูตูจ้าดู
จ้า
เออ
ฟังเด้เพิ่นกะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นเนาะ
เออ
อืม <laughs> เดี๋ยวเรียนใช่ไหมเด้อบ่ได้ไปก่อนวะ จี้อะไร เงินบ่ครบเพิ่น
งามตลอดสาวจอยเพิ่นเนาะ อืม เกลือใดก็งามเกลือใดก็อยากได้เอ้าเอาเอ๊บ อุ้มลูกน้อยหอยกระตาแล้ว เออ อ่าเนาะเอาเมียมานำมือเดียวก็ถือสาวจอยแซวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเอาเนาะสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
ดีแต่บ่ฮุบครอบครัวมาเนาะ
ดีแต่บ่ลูกสาวมาลิน
เออ <laughs> อ่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ อ่าลงมาแต่เฮือนน้องบุญทวีเฮือนสาวต้าแล้วก็แวะ กลับมาบ้านดงมะเงี้ยวอีกคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะดงมะยางบ่แม่นดงมะเงี้ยว
เห็นบ่แง้วลายเลยเปลี่ยนชื่อให้ใหม่ซะ
อ่าเห็นมะเงี้ยวหลาย เห็นมะเงี้ยวหลายสิเปลี่ยนชื่อละบาดนี้เนาะเอ้าจังใดทางบ่าวต้าเองก็ อ่าขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ย อ่าบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนำเด้อพี่น้องเด้อ กายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ก็ อ่าพาอ่าสามีมานำพี่น้องเนาะมาเป็นโมพี่น้องเอ้ย อ่าบ่าวเวียดก็จังไดอ่าเฮ็ดเวียกบ่มื้อนี้หรือว่าเจ็บอีกหรือบ่เนาะว่าเด็กไปหาหมอเมื่อวานนี่ก็ได้ แต่ว่าโอ้ยว่ามีแต่แนวเจ็บแนวเป็นเนาะ ฮะให้น้องท้องใสเพิ่นกินข้าวซะก่อนพี่น้องเอ้ยจักเพิ่นเว้ากินกับสั่งก็กับบักม่วงบ่คือกับซี้นแห้ง หมูแผ่น เด้อสบายดี เออเอาเอากินกินกิน เนาะเอาเอาเดี๋ยวเข้ามาทางนี้ก่อนซั่นพี่น้องเอ้ย อืมเพราะว่าสาวเมย์เพิ่นได้ยานาง
ภาคหยังนี่
ยานางนี่บ่อึดยานางจักเพิ่นบอกเอาเมื่อปลูกอยู่นี่นะ
มันคือภาคหยัง
ตั้งเลยถามสาวจ้อยกว่า
สะออนอันยาดางเพิ่น
แม่นเบิดแหละผู้คืออยู่ ชวนสาวจ้อยลงไปหาเก็บอยากได้ยานางนั่นสิอึดไปซั่น
ดู อึบอึบ ออกหัวสิบ่วิ
อ๋อ อ่าโทรให้รอแท้มื้อนี้เฮ้ย เออ
บ่าวหัวลายอีกแล้วนี่ก็
<laughs> เนาะเอาสบายดีเด้อสาวจ้อยเด้อ
บ่าวหัวลาย เลย
โดย
บ่ไปแซ่นะมาเด้อ เบิ่งคนอันหลังห้องเสียงดังมานี่เบิ่งดู
อ่า โอ้ยเพิ่นเริ่มใหญ่เป็นบ่าวแล้วใครในแล้ว
เดี๋ยวห้องเพลงให้หมู่พังแล้วบ่
อืมย้ายแล้วให้แล้วเดี๋ยวนี้ปีหน้า
เอาไหม บ่กินมานี่
ปีหน้าบ่บ่ให้เราปีหน้า
มาเด้อมาเด้อ
เอาไว้มาเอาเพิ่นไป
มานมไหม
อ่าตูจ้าดูตูจ้าดู
จ้า
เออ
ฟังเด้เพิ่นกะ ได้ยินแต่เสียงเพิ่นนำกล้องแต่ละเทื่อ
เออ เออนั่นน่ะแนบได้สาวจอยแนบได้แนบได้
โอ้
เออโชคโง่ได้ <laughs> ได้นุ่มได้โชคแล้วบัดนี้ อี
โอ้โทรทัศน์เพิ่น
เนาะ แต่ว่าดินดินของเพิ่นเดี๋ยวดินเฮือนดินหยังที่ก็มันก็งามมันเป็นดินทรายดินดงเด้พวกมันใช่
อืม ปลูกก็งาม
นี่นะสาวจอยเพิ่นเว้าน่ะพักนี่ได้อยู่บ้านพีนมีบ่ เราว่ากินกับลาบบ่สาวจอยจ้ะบ่น่ะคือตับตำหุงบ่
พักเม็กบ่
ฮะ
พักเม็ก
ผักขี้เม็ก
ขมิกอ้าวขมิกเป็นอันนี้ว่าจ้ะ
บ่ยันเป็นผักขี้เม็กแบบ
พักกินเป็ด
อีก อีกสายพันธุ์หนึ่งที่นะ แต่ว่ากินจะว่ากิน
บาท
บ่เคยเห็นในบ้าน
กับตำหุงบ่จ้ะว่า
เลย
เออกับตำหุง
สวกปุ่น
เออกับตำหุงสัวกับปุ่นยังออกส้มๆคือผักขาวทองนี่จ้ะ
อืม เป็นผักกับ
บ่ ซื่อๆ
ซื่อๆกรอบๆเนาะใบมันนะ
กรอบ
เออใบกรอบค่ะไง
แต่ปลูกนี่ติดง่ายเนาะเห็นจะปลูกตอนนั้นคือว่าเฮ้ยบ่ได้
มันก็ติด
มันเป็นเครือติ
ดู
ง่าย
เป็นเครือไปเนาะ
เครือบ้านๆบ่เคยเห็นนะเห็นเพิ่นปลูกเต็มมันหัวเพิ่นเลยอ่ะ
อ่า
เอะ
แม่นเบิดเลยนะโอ้ ระวังพลาดเด้อหำเด้อ
คนละเด้อ
ต้นมะนี่ก็ต้นมะไผ่เพิ่นนี่ก็บอกไผ่ว่าหน่อยบ่หลายก็เบิดล่ะ
เออ มันเป็นบ่หลายติ
แม่นแน่หัวสิไข่เพิ่นก็ซุมบ่สอบเพิ่นน่ะเป็นประโยชน์เบิดก็อยู่ ทะลุอยู่
เฮ็ดเฮือนเขาเนาะไอเดียในการปลูกเพิ่น
อืม แม่น
สุดยอดแล้ว
แต่นอกจากนางเพิ่นก็บ่ยากปลูกไว้คือเฮาเฮารถ ปลูกอันนี้ก็ขุดเอาเลยเด้อเมื่อปลูกหลายๆรถใหญ่ๆไว้
อัน
จะนั่งบ่
เอาเครือมันนะ
แม่แถวผู้ออกไปปลูกแถวแถวกอพอกกอไผ่พูนมักเพื่อขึ้นแถวกอไผ่แถวในเฮือนนอกพู้น
เป็นสิ
เอาอย่านางมันมักดินทรายเนาะแถวจอยเนาะเพิ่นบ่ได้มักเด้ดินโพนดินแก่น
อยู่กระตูบเขาก็มี
โอ้ยบ่เอาแล้วอยู่ในกระตุกเจ้าเนาะ
มาเอาไปเก็บแล้วเนาะออกไปเอาอยู่
ดูแล ขุดเอาแถวนอกพูนแต่อึดเชียว
เดินข้างนอก
อ่า ก็แล้วก็พากันไปหาฮูดเอามาจากนี่น้อยๆยัน
เป็นหยัง
บ่แม่นว่าหยังดอกนั่งไปนั่งมาน้อยๆเพิ่นสิอันนี้บัดสิบ่ได้ไปเจ้าเออเออมีอยู่
เตรียมพร้อมเลยนะ
เอาตอนเอาตอนเพิ่นฮู้นี่นะ ทำตอนเพิ่นบ่ฮู้แล้วยันบ่ได้ไป
ทางนอกคนนะ
พี่ได้ออกทางเก่าพี่ได้ทางนั้นออกบ่ได้เด้ อืม
โอ้บ่ต้าอันยืมเสียมเขาจอยไปน้ำเลยค่ะสิขุดเอา
เชื่อแล้วว่าเสียบเราไปหาเบิ่ง บักหมูเพิ่นก็เริ่มใส่หมากแล้วได้หมูเพิ่นก็ได้ แล้วแล้วแล้วบ่ถมพายนะ ฮะ แล้วแล้ว โอ้ยไวได้จะนอนถมผู้เดียวก็ได้ ไวอยู่ไวอยู่ โอ้ยเนาะ อืมอืม สร้างว่าเนาะ ใช้เสียมไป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 เสียมเสียมจักบ่เสียมเป็นไรเสียมเสียมนะเพิ่นเอิ้นจังไดภาษาบ้านโตเอ้าจอกจอกบ่อะจอกจอกจุยจุยบ่ว่าแล้วว่าแล้วเสียมนะเขาเอิ้นได้ไดสาวจอยนัวฮ่า <laughs> เสียมมันนัวเนาะโอ้ยโอ้ย
คือแม่เนาะ
คือบ่
คือ
ว่าบางทีเจ้าบ่เห็นพ่อแล้วเด้จ้ะ
บ่บ่เห็นพ่อกับตากับดังกับปากนะคือแม่
คือแม่บ่
จะไว้เลย
อืม
ผู้ชายส่วนหลายไผ
อืมแต่จ้อยลูกเจ้านี่คือพ่อหรือคือแม่ คือแม่ เออ
แม่เราเองยังเมาเนาะข่อยบ่เห็นพ่อแล้วมันยะ
นี่นะอย่านางตัวนี้กับผู้สีจนย่อมมันล่ะ
คือแม่เราแหละ
แต่ว่าสิคือพอบัดมาหาพอบ่เห็น
อันนั้นเนี่ยแต่ว่าคอยก็บ่เคยเห็นคอยก็เลยบ่จักว่าคือพ่อ
บ่เห็นพ่อกับลูกไพ่แม่ได้ซะก็ท่วงมาคือแม่แล้วเนาะ
คือไผก็ยาดอกคะแนนอ่าเรื่องง่ายบอกพังเนี่ยมันแง้วก็จุดเหล่เลยพาดโหดพู
ผักอะไรเนาะกินอิ่มเลยอะ
มาเด้อมาเด้อ
ล็อกแล้วว่ารถ
โอ้ยไปสิไปไกลแท้
อ้าวกลับไปหาหน่อหน่อใหม่นี่
เออหาหน่อหมอหน่อไม้เพิ่นน่ะคักบาดนี้เนาะอ่าอ่า
แม่บิ๊กบิ๊กโอ้เฮียนเพิ่นนะนี่เนาะพอเห็นแต่น้ำคลิปบ่ฮู้ว่าอยู่ใกล้ๆกันนี่ติ
มา
ว้า
ตรงนี้ไอเดียทั้งเพิ่นน่ะเฮ็ดหัวน่ะเออพี่น้องเนาะ
ตัดไม้แล้วก็ซุบเขาเลยติ
อือคักกันเลย
ซุบไปที่ความน้องเจ้าไก่ตัว
ผมได้บ่
มีรถมาสั่งตัวอย่างได้อยู่
สาวจ้อยมีไผมามื้อนี้สาวจ้อยบ่มีบ่มื้อนี้โอ้ยเนาะ
ยายเอาจะได้เกลไปเยี่ยว
มันยังระบาดเจ้าว่าจังสาวจ้อย
พอเพิ่น
เออขอยานาง
แต่อยู่ในดินเพิ่นเนาะ
ใจบริเรียว
ยา
ลิ้นพันไปน้ำพี่น้องเอ้ย
มาวันละนิดเรียนภาษาวันละหน่อย
เออก็พอพอได้อยู่ตามความลายนี่ก็บ่เป็นเด้อไปบ่รอดกันเด้อ
อืมเนี่ยหมักเงียวนะเอ้ยหมักเออเนาะหมักเงียว
เออ เอาบ่
แดงหอนๆอยู่นะ
บ่เดียวบ่เดียวบ่เดียวเดียวโอ้ย
<laughs> เฮ้ยที่เทิงเนี่ยนะสูงแท้
โอ้เสียมันมีขอยาแล้ว
โอ้แดงหักอะไร
ได้หักงาน
เออใช้มากินมา
<laughs>
อืมอื
ผลหักใหม่ๆเลยนะ
ม
โอ้โหสีนะแจ่มแหงอะไร
อืม มันเละเลยมันจนแบบ
ตาสะออนซิมแน่
แต่ต้นนี่แล้วเอามือนะ
ไม่ใช่ปะ ข่อยกินหมดมือแล้วพัวใหญ่เติม
นี่กะ อ่า หักอยู่คือเราเนาะมันหวานนะ
เอ้ยคุยจิโร่อ่ะ
แม้เป็นวายเป็นยังจะมีบาง
อืม ร้อยโค้ง
วายไงเอ้าหาหูเด้อ
หืม ฮอดแล้วป่ะ
หอดแล้ว
พูดว่า
บ่แล้วให้หาหูเอา
เนี่ยสิพูดเอ้า
ขุดกะหมอหลาย
บ่ติ หาเจอยานางแป๊บ มีใครละไป
งานไปไว
อัน หมกแล้วมาก็เลยหอดจ้องมา ไปเที่ยว
บ่ชงมีนะทางนี้บ่อยู่ หรือว่ามันฮอดดอนบ่เนาะ
ไม่ใช่ คืออันนี้ป่ะ
เห็นปวกทำลาบเป็นสิพ่อนเกี้ยวใช่ก่อนครับ
แต่ยังเห็นคนพ่อนเนี่ยเนาะ
อันไหนมา พ่อนเกี้ยวซะก่อน
ไปหน่อย
ได้ไปยังไง
โอ้ยเมานี่มันขี้ได้นะ กัมพูชาก็หุ่นดีโพดนี่
อืมแสดงว่าเพิ่นบอกผู้ชายเห็นดี
บ่ หุ่นดีแห้งอีหลีแหลมใจเนาะสะจ้อย
พ่อดูไปไม่ติด
เออเพิ่น ปล่อยเพิ่นมาอยู่ป่าแล้วอยู่หน่อย เอ๊ะเอ๊ะเอาก็เอาจ้องเขา
โอ้ยมันจะเกี่ยวไปทั้งเฮือนจะคือเอาแหละ
ทางนั้นมัน ห้องน้ำเขาไล่
ไม่ใช่ของงามเพิ่นสิ
โอ้ ของน้ำธรรมชาติ
คนทำไมวะ
มีบ่
ทำไมยังนะ
โอ้หรือไม่ไล่ได้ไม่บงเลยนี่
เออ
แม่เงี้ยพวกนั้นกับป้า
เขาป่าอันนั้นมัน
ใช่ยังไง
โอ้เห็นยังไง
เอามันเฮาอยากได้เด้ มันเฮาอยากได้โมมีได้จะนั่งกัน
เอ้ยยันแมวเด้อยันแมวเด้อ ไปรีบๆเลยนะ บัว ที่บัว
ไอ้จ้อยเจ้าเคยพูดบ่มัน นี่
มันอันนี้
อืม ปอ
อยู่น้ำชวนนี่
หักได้มันเนี่ย
อยู่น้ำชวนนี่
ขุดแล้วก็โจ้กินบ่ ค่อยกับสามีมื้อน่ะ
แมงทำไมอ่ะ
แล้วมันก็มาเกิดแต่น้ำหัวคนนี่ดานางกะ
ใบหน่อยๆเอาบ่
เอาแล้วหลายอัน
เอาเอาเอา
หืม ฮะ เออว่าอย่างเฮ้ย อ๋อมาแงวเพิ่นเฮงดกนี่สาวจ้อย แด่ตัวอยู่หวานมั้เนาะ ไปจะมาหลักทีมไป
ไปหาซีมังเงี้ยวเจ้า
มามามา หลักทีมแงวกันพี่น้อง ขอชิมเด้อแงวเออชิมรสอย่าชิมหลายเด้อ
คนตกทางบ้านเขา
เออ
เลื่อนแห้ง
ชิมรสอย่าชิมหลายเอาไว้ขาย
มันยังสุกบ่ค่ะ
พูนพวดถึง โอ้คักคัก อืม อืมเป็นน้ำคักเลย
กินได้ไหม
น่ะยังบ่ชุกแห้งกะ
อ้วนดีเนาะ อืม อืม กรอบมันก็กรอบไหมหวานเนาะ
เอาหาหาผู้หายานางนะ เออเอาพากันหาคูดเอาหาคูดหาคูดรถสิท่าแถวนี้แหละ กับอัน กับคำลายนี่ ว้าเนาะถ้ามีไม่ใช่แม่นเด้ อันนี้หน้าไปใช่จอยนี่ อันนี้ เออ เฉพาะเพิ่นยังว่าบ่ให้ไปซั่นเนาะ เออต้นของผู้ตู้พี่น้องเอ้ย
หลังจากลงมา
เนาะ นี่ ได้
เดี๋ยวบางเงี้ยว
อ่าได้พูดนึงอ่ะจับมันจับมัน
หันดิหันดิ
ป้าดโธ่เนาะ
หมดข่อยก็ยังครบแขนครบขาอยู่น่ะ
ลายดีนะอืม
อ้าวอ้าวจกวันนี้ <laughs> ครบขนองหัวจนแสบนะเอาเบิ่งนี่นะนี่ขาส่งนี่นะ
อ๋อโธ่ ปลูกพึกใช่เลย
เออ เออผู้อยู่
จังไดได้อันจะเงาแล้วอันโตสิปลูกนะ
ส่งได้มันบ่มีเครือใหญ่ได้
ยังบ่ทันได้
โอ้สิหาเครือใหญ่ทั้งเบี้ยนี่แล้ว
เบี้ยอีสังมาแล้วกระแดงแดดตี
โอ้ยยามนั่นกับยามนี่มันต่างกันเด้
แต่มันอยู่ในป่า
เนาะ
อยู่ในป่า
โอ้คุบหนูคุบหนู หึ งอแล้วเขาจ้อยไป ได้ป่ะฮะ
ในใหญ่อะไรวะ
หมากมันใหญ่เนาะ อ๋อขึ้นไปหมูแดงลุ่มบ่ตาใช่บ่บ่
กินในหนึ่ง โอ้เกือบแผล
กินได้บ่เนี่ยฮะ
ลองลองลองมือติดบ่ มีสติกอยู่นะ
อืม
อืม แต่อันนึง
อ๋อใจใส่มันกันก็ได้ เอาไว้ที่
เอาไปเลยเอาบ่
หน่อใหญ่เลยล่ะ
อืมนี่ไอ้แม่ปูน
ลองเวิร์ก ใช่
คุณสุดถึง อืมจริงๆเดี๋ยวเรียนใช่ไหมเด้อบ่ได้ไปก่อนวะ ที่เดียวเลย เงินหมดครบคน
งามตลอดสาวจอยเพิ่นเนาะ อืม เกลือใดก็งามเกลือใดก็อยากได้เอ้า
บัดตอนไปคือว่าบ่เห็น หาเลยเด้อ
เบี้ยมันแง้วบ่มีบ่ ดอนนี่บ่บ่มีเฮ็ดปวกออกบ่สาวจอย
บ่ได้ไปหา
หืม
ตอน
บ่ชูไปหามเนาะ อ่าเมื่อ
อ่ะ
เป็นได้เมื่อพังไว้สิแล้วเบิ่ง ติดก็ติดบ่ติดก็บ่จักแล้ว
แล้ว
ว่าหากจะนางมันค่อนข้างขี้เลิกไว้สิเด้ อืม
ใจคนเถือบ่
พากันมาบุกดอนยานางพี่น้องเอ้ยเนาะ ฮานปวดลงมิดแล้ว เช็ดบาดนี้ โอ้เอ๊บ อุ้มลูกน้อยหอยกระตาแล้ว เฮ้อ
จ้องลงอันนี้
กกเป้าเลยเนาะ กกนี่ว่าเพิ่นมุกเข่าเล็กน้อยนะ หอมได้เพิ่นว่าเนาะ
มาเนี่ย
บัดต้นนี้บัดป้อมๆต้นนี้เนาะ มาแง่ต้นนี้ป้อมๆ เพิ่นเคลื่อนขึ้นเอาเช้านี้
ขุดอีกบ่
ฮะ
ขุดอีกบ่
บ่บ่บ่พอแล้ว ได้แล้วนี่ไง
เอาเมื่อมือก่อนนะกันยังกินเบิดเลยค่ะ
ได้แล้ว ได้แล้ว
ป้องคนใหญ่แค่นี้
เอาพอได้กินชื่อแม่เสียวเมื่อค้าเมื่อขายเนาะ เสียวลายแท้ อะไงทำ
ใส่กับหมักอันนี้เลย
โอ้ยบางแนวก็มันอยู่ในผู้ยามัน
หยัดลงกับเบี้ย
อืม
ไปอยู่นอกอะไรหอยยำยางมั้ง คนแบบใหญ่
อืม
อันไปดิ
จากเพิ่นเว้าหยังกันได้บ่ฮู้ได้บ่ตาก
บอกมันเหรอ แย่ไปเลยนี่
เออเถอะ ลงมิดเลยเนาะ ไปเนาะ น้องสงสัยเพิ่นพาคุจิโร่แล้วบ่ มันไปแล้วอัดประตูตะมอมนะคือได้ยินว่า ไปหาคุจิโร่ไปซะ
ไปกินหล่อลายทางหลัง
อืม อ่ะ
กินหล่อลายที่ว่าจะ
เออทางลงไปพุ่นมีเด้ เออได้ได้ พัก พักขมิกบ่เพิ่นเอา เอาพักนี่แล้วพักขมิกบ่ จอยเพิ่นว่า
แต่เมกบ้านเฮาเพิ่น เป็นใบยาวๆ
เออนี่มันก็ยันเอาพักขมิกบ้านพักขมิกจัง ว้ายสาวจอยขอเลขว่าสาวจอยนี่ ฮะ ว่าไฟมาจูนังชา อันนี้อันนี้หนาไว้เรื่องมะขามใส่โคงได้เนี่ย นี่เบี้ยมะขามใส่โคงได้ มะขามหวานซื้อมากินนั่นดิ
อันนี้บ่
เออแม่นแล้วแหละเนี่ย กูได้จิมากินมะขามส้มของนี่
แตกลายอันนี้
อืมส่วนลายกับมะขามหวานเนี่ยถ้าซื้อมากินน้ำเพื่อนเจ้าเนี่ย
หวานลับตา
อืม ใส่มะเขือเบิดแล้วบ่ ทำ เออทำนี่กับปิดแล้วจีพอได้บัตรเติมเงิน ป้าพวกนี้ แมงในไล่นี่นะมันกินมะเขือเจ้าน่ะ เจ้าเห็นอยู่บ่ เจ้าเอานั่นแม่มาฉีดไล่มัน อันนั้นนะ อันโบแมนได้อันตัวนั่นน่ะยานี่นะยาไล่มดนะ ฮะ
แม่งอะไรไล่นะ แม่งอันนี้ประมาณที่เขาเจ้าขวกินอะไรตายย้อนนะ
โอ้ผู้ใดสิพากินแมงนี่
เอ้าเขาเรียกเขาว่าใช้พาเพิ่นกินมาแล้วเพิ่นกินรสตายอะไร
เออมันนี่นะแมงเนาะกำลังระบาดเอามะเขือเรา
นี่เลย อืม
นะมะเขือขบมะเขือขาวเที่ยวเจ้ามักตำนะปิดเอาแล้ว พอเราได้บัตรเติมเงิน
เดี๋ยวเพิ่นเอาปิดให้ก่อนเนาะ
อืม เราปิดขายแล้วเราก็
ปิดล้างมือเบิ่งเบิ่งในถุงเพิ่นมีน้ำบ่ เพราะว่าแต่ก่อนคุณกายเพิ่นปลูกไว้นี่นะ
น้องชาย อ๋อนี่เนาะอันนี้ก็ ชมเพิ่นว่าว่าโจงไว้อีหลี เจ้าบ่ต้องบักมันเด้อบัดนี้
หมักเหลี่ยมไม้
อ่า เจ้าเจ้าก็บักทิ่มยอดตัวนี้เอาไว้แต่ยอดตัวนี้
บักเอาคือบักมันใส่
โอ้ยยันมันหักล่มจะเฮือนนี่แหล้วตอนนั้น
มันไกลเฮือน
จากนี้แล้วเพิ่นพากันตัดออก เออ ฮ้อนฮ้อน โอ้ผักกระดอกผักกระโดนก็เกิดนะครับเลยเนาะ
เลย
แต่ว่าใบมะเขือเจ้านี่ห่วยบ่ยังดอกสาวจอยแมงนี่เห็นเลย
แม่งอันนี้หลายครับ
แต่แต่ก่อนมันมีเนาะสาวจอยเนาะ มันห่างมาคือนี่บ่
มันลายมือแล้ว
มาคืนบอกอะไรกันเนาะ
เออ ห่วยยันว่าแล้ว
ไวกว่า
มันติดแล้ว
เป็นทิศแล้ว
เลย
ตอนเว้นที่เฮาก็บีบมันไปน้ำเลย
อืมอย่ามีเหนียวใส่
เออมันมีผิดบ่
บางทีมันมีผิดเนาะ
เลย
เออว่าบ่ได้เด้เนาะ มีผิดนะ
อืม เจ็บตา
พูดป้าโทษไปลากกัน ชบกับเฮ็ดรูดอยู่บาดเอ้ยเนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ
<laughs> อ่าถือว่าสามีเพิ่นก็เทื่อเทื่อแรกได้เข้ามาเนาะ
แม่นเบิ่งแต่น้ำคลิปเพิ่น
อ่าอุดมสมบูรณ์อยู่ยังว่าอยู่ทางบ้านเพิ่นน่ะมัน
เป็นตาปลูกตาพังเลยนี่
มันใกล้ป่า แม่นมันใกล้ป่าใกล้ดอนมี
เออไม่ใช่
อ่ายามหน่อไม้ก็หน่อไม้ไร่บ่ลงไปนี่เนาะ
เลย
เราไม่ไรเราไม่บงธรรมชาติเนาะเราบ่ได้ปลูก
อืม อ่า พอพูดมันลงไปลิงก็เป็นโกนสายห้องเด้
เออ
สายห้องลงไปพูด ก็พอได้กินอยู่พอได้กินพอได้เก็บอยู่เพราะว่าชาวจอยลากีแล้วก็หาน้ำนี่แหละพอได้ไป อ่าจังใดขาย ปีนี้ยังไม่ได้ไปดอกเนาะชาวจอยเนาะ
ไปคือเจ้า
ไปบ่ไผสิเอาหัวลายให้
เอาไปนะ
เอาไปนำบ่เบิดจ้ะ
ยุงยุง
เออ
ยุงหาม
ยุงหามไปแท้จ้ะ
กลับไปก็ดีก็ยังยุงหลายเลย
อืม
เด้อกินมาหนักกินมาหนัก
<laughs> เออกินกินเอาเอาเอากินน้ำก่อนกินน้ำก่อน อ่าเอาโอเคพี่น้องคลิปนี้มันก็ยาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อย่างใดก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อน มามื้อนี้ก็พากันพู้นแหล้วไปเอายานาง ได้หลายเติบ
จุดประสงค์ไปเอายานางดิ
อ่าอายานางแล้วก็พาสามีเพิ่นแวเบิ่งก่อนว่าซั่น
โดย
บ่เคยเห็นเพิ่นว่าเนาะ <laughs> อ่า
ไปไกลมาไกลบ่ได้เคยเข้ามาจากเทื่อ
แม่นบ่ได้เคยเข้ามาเพิ่นนะเอาเนาะสบายดีสาวจ้อยเนาะโดยสบายดีสาวเมเนาะโดยอ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะพากันนั่งเสมื่อยซะก่อนจักหน่อย
เลย ดี
แล้วก็ขอบมกขอบใจละลายที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาเนาะพี่น้องเนาะท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย